Heavy Rain ให้เสียงภาษาไทยโดย X Gamer วันอังคารตอน หนึ่งทุ่มห้าสิบห้านาที
Do you think it's gonna take long?
คิดว่าเขาจะใช้เวลานาน ไหม
No, he should be finished soon.
ไม่นะ เขาน่าจะเสร็จเร็วๆนี้แหละ เอามาพอดีเว้ย
I'm off, Charlene. I'll look at the reports later.
ผมไปละ ชาลีผมไปหานักข่าวทีหลังแล้วก็
I'll cancel all appointments for this afternoon.
cancel ตอนบ่ายให้หมดเลยนะ
Okay. Oh, Captain,
โอเคอ๋อโอกัปตัน
Agent Norman Jayden from the F B I is here.
เจ้าที่นอร์แมนเจ ได้จาก เอฟ บีไอ มาถึงแล้ว
Jaden, of course.
เจเดนไงแล้ว
We've been expecting you.
เรา กำลังรอนายอยู่เลย
I'm in a bit of a hurry. Do you mind tagging along?
ฉันกำลัง รีบอยู่น่ะ
We can talk as we walk.
จะไปด้วย กันไหม
Yeah, of course.
จะได้คุยกันตอนเดินได้แน่นอนครับ
I wanted to introduce myself before getting started, but
ผมอยากแนะนำตัวเองก่อนเริ่มงาน กัน
uh, perhaps there's a better time.
No, no, now it's fine.
แต่ มีเวลาดีกว่านี้ก็ได้นะ ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวฉันต้องออกสัมภาษณ์
We have them every day, you know?
เรามีต้องสัมภาษณ์ทุก วันเลยนะรู้ไหม
Believe me, it's not always easy finding something to tell.
ไม่ใช่เรื่องง่าย นะที่ต้องบอกอะไรกับพวกเขาแย่
Fortunately, today there's some news.
หน่อยนะ ที่วันนี้เราต้องออกข่าวด้วยนะเอาติด ติด
Have you met Lieutenant
ได้เจอหมวดเบรกหรือยัง
Blake yet?
Yeah, we met this morning.
ได้ครับเราเจอกันเมื่อเช้านี้ ถึงเจ้าตัวจะเป็น
He has his own methods, but he's a good cop.
ปัญหาส่วนตัวแต่ก็เป็นตำรวจ
I'm sure you'll get on well together.
น้ำดีนะ เดี๋ยวก็เข้ากันได้ดี แหละ
You know how to tie a knot in a necktie?
I guess.
แล้วเคยผูกเนคไทไหมผมก็พอได้มั้ง
To be frank with you, I could have done without the F B I on this one, but the press
พูดตรงๆเลยกันนะเราไม่อยากให้ เอฟ บีไอมีส่วนร่วมเรื่องนี้อะนะ
are all over us. This origami killer case
แต่ว่า ทางข่าวก็กดดันเรามากเลย เรื่องคดีฆาตกรรมของ
crept up on us, and it's fast becoming a
โอริกามิทำให้เราปวดหัวมาก
national concern.
กลายเป็นปัญหาหนักของชาติ
There are hundreds of killers in this country.
เลย ในประเทศนี้มีฆาตกร
What do you know?
ตั้งเป็นร้อย
This guy is exotic.
ใครจะรู้ล่ะ แต่ไอ้หมอเนี่ยมันโคตรแปลกเลย
Leaves flowers and origami figures.
มันทิ้ง ดอกไม้และโอริกามิไว้ด้วย
Work that one out.
ดูเหมือนตั้งใจมาก เลย แล้วทางนักข่าวก็กดดันเรา
Let the press get onto it,
เหมือนกับว่าเราเป็น
and we suddenly become the center of the universe.
ศูนย์กลางของจักรวาลซะแล้ว
I'm here to arrest a serial killer.
ผมมาเพื่อจับ ฆาตกรต่อเนื่อง
With all due respect, sir, the rest of it,
ด้วยความ มีเกียรติส่วนที่เหลือไม่ใช่เรื่องของผม
it's none of my business.
No, of course not.
อ๋อ ไงอยู่แล้วล่ะ
All I'm asking is that you make progress,
ที่ฉันขอให้ นายทำคือปิดคดีนี้ไวๆ
and
และทางนักข่าวเองก็
fast.
ต้องการ ตัวคนผิดแล้วพวกเราก็ต้องจับมันเข้า
The press want a perpetrator, and we're gonna have to serve him up on a silver platter.
กรงยังไงล่ะ
Hmm. Not bad.
ไม่เลวนี่
Oh, go see Charlene.
อ๋อไป หาชาเลนซะ
She'll show you to your office.
เธอจะพานายไป ที่ห้องสำนักงานนายนะเราไป
Uh, check in on the press conference if you're interested.
เช็คที่ห้องสัมภาษณ์ดูสิหากสนใจนะ
It'll give you an idea of the political climate round here.
มันจะทำให้นายเข้าถึงบ รรยากาศทางการเมืองแถวเนี้ยนะ
Thank you,
ขอบคุณครับ
sir.
ครับท่าน
Welcome to the club, Jaden.
ขอต้อนรับสู่คลับนะเจเดน นี่อะไร นี่มันห้อง ห้องที่เขามาสัมภาษณ์กันในแบบว่าประกาศอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าเราจะจับไอ้นี่ได้อย่างงี้นะผม
The body of Jeremy Bowles
ศพของเจเรมี่โบ ถูกพบเมื่อเช้านี้
was found this morning on a patch of wasteland in the East End at about six thirty A M, five days after he was reported missing.
ในเวสต์แลนด์ ทางตะวัน ออก ห้าวันหลังจากที่เขาหายตัวไป
An autopsy will be conducted tomorrow to determine the exact cause of death, but going from first indications, it would seem that he drowned.
ชันสูตรศพก็เดี๋ยวเขาจะ ระบุการใส่การตายมาให้ แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะจม น้ำตาย
The state in which the body was found suggests the methodology of the origami killer.
และ ศพนั้นก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นฝีมือของโอ
The investigation should confirm this in the coming days.
ริกามินั่น
The police are continuing to work around the clock
ผลการสืบสวนก็เดี๋ยวจะ บ่งมาเองนั่นแหละ
to find the murderer as quickly as possible.
ตำรวจก็ทำอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อตามหาฆาตกร ตัวนี้ให้ได้ที่สุด
I'll field some questions.
พร้อมให้ถามครับ
Yes.
ครับ คุณบอกว่าศพนี้เหมือนกับศพคน
You said the methodology indicated another victim to the origami killer.
อื่นที่ถูกโอริ กามิฆ่าตาย
Can you be more specific?
ช่วยเจาะจงหน่อยได้ไหมครับ
An origami figure was found in the victim's hand,
เรามีการ พบว่ามีออริกามิที่ถูกพับแล้วอยู่ในมือของผู้ตาย
and an orchid was placed on his chest.
แล้วก็มีละอองเกสรที่อยู่บนอกเขา ด้วย
His face was covered with mud,
หน้าเขาก็เต็มไปด้วย โคลนด้วยตอนที่เรา
but there were no visible traces of violence.
เจอเขา ไม่มีร่องรอยการต่อสู้บนศพ
Go ahead.
Uh,
ฆาตกรโซดิแอกเองก็ไม่สามารถระบุตัวฆาตกรได้ด้วย
the killer was never identified. Perhaps the origami killer will
บางที ฆาตกรโอริกามิเองก็ไม่สามารถระบุตัวได้เหมือนกันนะครับ
<laughs> I don't think there's much chance of that.
ผมไม่คิดว่าจะมี โอกาสขนาดนั้นหรอกนะ
For the moment,
สำหรับ ตอนนี้
the killer may think he's invulnerable, but in the end he'll make a mistake and we'll be there to arrest him.
เขา คงคิดว่ามี ค่ามากสำหรับเขา แต่เขาคงคิดผิดแน่ตอนที่เราจับตัวเขาได้โอ้ยมั่วเว้ยฆาตกร
Yes?
Did the killer leave any written evidence?
ได้ทิ้งเบาะแสที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไหมครับ
Perhaps a
บางทีเขาอาจจะ
explaining his actions?
เขียนโน้ตไว้ว่าอธิบายว่าทำไมเขาถึงทำอย่างเงี้ย
No.
ไม่ครับ
He has not made contact in any way, and we have only the murders to help us understand the motive.
เขาไม่ได้แสดง อะไรอย่างนั้นเลย ไม่ได้บ่งบอกว่าทำไมเขาถึงฆ่าอย่างนั้น ทำไมเขาถึงทำฆาตกรอ่ะ
Yes.
ครับมีคำถามได้หรือ
What's the question?
Some people are saying that the police were slow to take an interest in these murders because the victims lived in poor parts of the city.
มีคนบอกว่า ตำรวจนั้นน่ะสืบสวนช้าเกินไปและ ไม่ค่อยสนเรื่องการ ฆาตกรรมเกี่ยวกับ เหยื่อเลย
What do you say to that?
เพราะว่าเมืองนี้คนจนเยอะ
That's absurd.
คุณคิดว่าไงครับ
The police make no distinctions between victims based on their social class.
หยาบคายมากครับผม ตำรวจจะไม่ วันแบ่งแยกเหยื่อ จากสภาพสังคมเขาหรอกครับ
It is true that the origami killer seems to choose his victims from the more impoverished parts of town.
จริงอยู่ที่ ออริกามิเ ขาเลือก เหยื่อ ที่แบบว่าไม่ใครสนใจในเมืองนี้แต่เปอร์เซ็นต์
The higher crime rate in these areas makes the investigation more difficult.
อาชญากรที่สูงมากใน พื้นที่นั้นทำให้เราสามารถสืบค้นได้ยากมากขึ้นกว่าเดิม
Time for a couple more.
เอาละให้อีกสองคำถามครับถามเลย
Yes.
There are rumors that the F B I has sent a profiler to help with the investigation.
มีความรู้ว่า เอฟ บีไอ ได้ส่ง คน มีฝีมือดีมาช่วยการ
Is that true?
สืบสวนได้จริงไหมครับ
You seem to be well informed.
อ้าวได้ทำการบ้านมาดีๆ
Yes, we asked the F B I to send us a profiler to help us with this investigation.
ถูกต้องครับผมเราขอให้ เอฟบี ไอ ส่งคนดีเก่งๆมาช่วยสืบสวนครั้งนี้ด้วย
We were planning to announce this in the next few days, but it seems that won't be necessary.
พวกเรามีแผนที่จะแถลงการพรุ่ง นี้แต่ดูเหมือนไม่ ต้องทำอย่างนั้นแล้ว เนี่ยอยู่เนี่ย จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้
According to certain sources, the town hall's been applying pressure to avoid any mention of the serial
เป็นไปได้ว่าศาล ว่ากลางได้ออกแถลงการว่าห้ามพูดถึงเรื่องคดีฆาตกรรม
in order not to have an adverse effect on the mayor's election campaign.
ต่อเนื่องนี้เพื่อไม่ให้มีผลต่อการ เลือกตั้ง
Do you have anything to say about that?
คุณคิด ไงกับเรื่องนี้ครับ
Pure speculation.
เก็งกำไร ล้วนๆครับ
At no time has the mayor been involved in this investigation,
ไม่มีทางที่นายกจะมา เอี่ยวกับเรื่องนี้ครับการสืบสวนนั้น
except to support the efforts of the police force, of course.
เว้นแต่เราจะได้รับการสนับสนุนจากกองตำรวจแน่นอนอยู่แล้ว
Thank you for your cooperation.
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับ ขออีกคำถามครับ คำถามสุดท้ายแล้วคำถามเพิ่มนี่ขอถามหน่อยครับคำถามสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปพากทับนะผมโคตรเยอะเลย ผมประมวลไม่ทันอยากให้ออกมาดีๆนะผมโอเคผมค่อยไปพากทับทีหลัง
I'm ready to start.
ผมพร้อม ที่จะเริ่มแล้ว
Maybe we should kick off by talking about the case?
เราควรมาเริ่มคุยกับเรื่องคดีนี้กันนะ
I have some work to finish here. Let's talk about that later if you don't mind.
ฉันมีงานต้องทำอยู่ ค่อยคุยกันทีหลังนะถ้าไม่ว่านะ
Okay.
โอเคครับไม่มีปัญหา
Uh, no problem. Just let me know when you're available.
ว่าเมื่อไหร่ก็บอกมาได้นะครับ อะไรเนี่ย อืมอะไรเนี่ยแรลลี่โปรโมชั่น present คืออะไรของขวัญโปรโมทเหรอคืออะไรจะเลื่อนขั้นเหรอ
Nice watch.
นาฬิกาสวยดีนี่ครับ
Oh, it's the present we offer to our new lieutenants.
โทม เชียว อ๋อเป็นของขวัญที่เราให้
We've bought the same model each year for the past twenty years for each promotion.
กับหมวดคนใหม่น่ะ เราซื้อ มารุ่นเดียวกันยี่สิบปีแล้ว ล่ะ
It optimizes everybody's time, and it's the kind of thing that always goes down well.
ก็มัน ทำให้เวลาทุกคน เป็นไปด้วยดีนะ
You can contribute to our fund if you like.
แต่ว่า จะเอาไปคืนเงินก็ได้เหมือนกันนะก็ยังพอทำเงินได้อยู่ได้ดิ
I still on the shore.
Congratulate Larry on my behalf.
ยินดีด้วยครับแลลี่
I'll be sure to do that, sir.
แน่นอนอยู่แล้วอันนี้มัวเนาะ
Captain Perry said you could show me to my office?
กัปตัน เพอร์รี่บอกว่า คุณจะพาผมไปที่ห้องได้เลยมาสิไม่รู้ทำไมเบยอทูโซผมพากได้ดีวะทำไมทำไมนี่รู้สึกผมรู้สึกผมตามไม่ทันเลยวะดูเพราะผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแต่เบยอทูโซผมเคยเล่นผมก็เลยพอตามได้อยู่อะก็ไม่รู้สิ
Yes, of course. Follow me.
This?
เออนี่
This is my office?
ห้องผมเหรอครับเนี่ย
That's where I was told to take you.
ก็เขาบอกให้ ฉันพาเธอมาที่เนี่ย
If you need anything, you know where to find me.
ถ้าต้องการอะไรก็มาหาฉันนะห้องดูหนูเนี่ยนะพอเป็น เอฟ บี ไอ ใช่ไหมเนี่ยถึงโดนแบบเกลียดที่หน้าหน่อยอะแบบพาไปที่ร้ายๆพอรู้สึกว่าเหมือนจะตำรวจไม่ว่าที่ไหนเขาก็
Okay, time to work.
รังเกียจพวก เอฟ บี ไอ โอเคได้เวลาเริ่มงานละแบบว่าพวก เอฟ บี ไอ เขาจะมาแย่งงานอะไรอย่างเงี้ยแบบแย่งแบบชื่อเสียง
No time to lose. Gotta get down to work.
เฮ้ยช่างหัวแม่งกันทำงานก่อนแล้วกัน
First, analyze the case files.
มาดูเอกสารยังไงก็เปิดโฮโลแกรมได้แล้วนี่กวาดแม่งเลยโทรศัพท์กากาก็ต้องสนแม่งมียายแมงมุมด้วยดีกว่าเนี่ยเฮ้ยมันหนักนะเนี่ยอืมต้องชนกับผนังหน่อยอยากได้มั่งเอาแว่นอย่างนี้
Step one.
สเต็ปแรก
Change the office.
เปลี่ยนห้องก่อนเปลี่ยนห้องสำนักงานตกแต่งกันหน่อยใช้โฮโลแกรมเนี่ยนะ อันเนี้ย โอ้โหเหมือนอยู่ ดินแดนแฟนตาซี เอ้ยกันนี้ก็ได้นะเหมือนเข้าจิตปล่อยวาง ไปเรามาเข้าจิตปล่อยวางกันเถอะนะผม เอาละเปิดเบาะแส เฮ้ยเปิดแล้วเปิดไฟใช่ไหมโอเค
Well, well, looks like there's something new.
แหม ดูซิว่ามีบางอย่างอะไรใหม่ๆด้วยนะ
Harry comment. Tire tracks on the side of the road behind the railroad line. It may be the killer's car.
น่าจะ เป็นรถของฆาตกรนะ แล้วจีนั่นอะไรอ่ะอ๋อแผนที่ อ้าวไม่มีข้อมูลอีกถูกเว้ย เดี๋ยวเนี่ย โอริกามิ
No prints or specific clues.
ไม่มีรอยนิ้วมือเหรอ
Hmm. Nothing much to go on.
ไม่มีอะไรให้สืบเลย ไอเนี่ย อ๋อ จี โอ นั่นคือ
Just one origami store in town.
มีร้านโอริกามิที่เดียวในเมืองนี้ หรือว่าที่หนึ่งในเมืองนี้ โอเค Geo Analyst คือแผนที่นะผม โอเค เอากดผิดกดผิด ดอกกล้วยไม้
Hmm. A common species.
อืม เผ่าพันธุ์ทั่วไปไ ม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ
That doesn't help much.
แล้วที่ไหนมีมั่งอะ
The orchid is a common species. It can be found in any flower shop.
โอ้ ยมีทั่วไปแฮะ หาเจอไม่ได้ใน หาเจอง่ายหรือว่าหาเจอไม่ง่ายนะ <laughs> ผมอ่านไม่ทัน เขาบอกว่าหาหาเจอไม่ง่ายในร้านดอกไม้เหรอ หรือหาเจอง่ายนะผมอ่านไม่ทันว่ะโอเค เปิดไฟล์กัน มีเหวี่ยงออกมาด้วย อ๋อ นึกว่าเหวี่ยงทิ้ง ก็งงอยู่เหวี่ยงทิ้งก็จะอยู่ไหนเนี่ย โอเคเปิดได้สิ
Eight victims in the last three years.
สามปีแล้วมีเหยื่อมาตั้งหกแปดราย
All boys,
เป็นผู้ชายระหว่างเก้าหรือสิบสามปี
aged between nine and thirteen. No signs of violence.
ไม่มีร่องรอยการทำร้าย
The victims disappear from public places in broad daylight.
เหยื่อ หายตัวไปในสถานที่สาธารณะ
No one notices anything.
ในตอนเช้าไม่มีใครเห็นเลยสักนิด
Bodies are found three to five days later,
ศพถูกพบเมื่อตัวตัวผู้ตัวเหยื่อหายไปสองสามวัน
drowned in rainwater.
ถูกจมน้ำ ตอนฝนตก น้ำฝนตกนะผม แล้วสถานที่ตายล่ะ อืม
The killer has a large comfort zone.
โอ้โห การฆาตกรรมของ
He gained confidence rapidly and moved away from his base.
ฆาตกร นั้นกว้างมากเลย
This won't make the geoprofiling any easier.
อย่างนี้ใช้แผนที่ไปก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ ไม่ไปปฏิปต่อกันเท่าไหร่เลย แต่รู้ว่าอยู่ในวงนี้นะผม อืม
Always the same ritual.
วิธีเดียวกันหมดเลย มีออริกามิกรรมอยู่ในมือ
An origami in the hair,
เหมือน
กันหมดเลยคือมี
orchid on the chest.
มือกำออริกามิอยู่
แล้วก็มีละอองอยู่ตรงอก
แล้วก็มี
Victims have always been
ละอองดอกไม้
เหยื่อ
dead for less than six
ติดตัว
ได้ตายมาน้อยกว่าหกชั่วโมงแล้ว
hours when they were found, which means they remained alive for several days before being drowned.
ตอนที่เขาถูกพบ นั่นหมายความว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หลายวันอยู่นะ
Over three thousand five hundred people questioned,
ถูกจมน้ำ แทนที่จะ ถาม สามพันห้าร้อย
one hundred suspects interrogated,
คนเนี่ย แต่มีคนหนึ่งร้อยคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
not a single lead to go on.
ไม่มีเบาะแสไหนใช้ได้เลย แบบว่าพาไปสู่ฆาตกรนั่นเลย อ่ะปิดเลยกัน หาไม่เยอะละ อ้าว อะไรอีกอะ อ้าว มือไม้สั่นตาผ้ามัว เอ้า เป็นอะไรกันเนี่ย หลายคนแล้วนะ
Here we go again.
เชลบี้คนหนึ่ง เอาอีกแล้ว
I better go wash my face.
ไปล้างหน้าดีกว่า แต่ละคนที่มีปัญหาส่วนตัวเหลือเกินนะ
I need to take some.
ต้องสูตรหน่อย
I get insane if I resist.
ละ ฉันสลบแน่ ถ้าไม่ ถ้าต่อต้านมัน
It's all right.
ไม่เป็นไร ไม่ เป็นไร
I know I can make it.
ฉันรู้ว่าฉันต้องทนได้สิ
I know.
ฉัน รู้
I know I can make it.
ฉันรู้ต้องทนได้ มันคืออะไรอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา หัวสีฟ้าอย่างนี้ไม่เอา ไปล้างหน้าหน่อยกัน
Is everything all right, sir?
ไม่เป็นไรไหมครับ นี่เป็นไรเปล่าครับ
No one. No one must see.
ไม่มี ห้ามใคร ห้ามใครเห็นเด็ดขาด โอ้ มือไม้สั่นก็หยุดสิ หยุดสิ กด X โอ้ย กดสามปุ่มแล้ว มือจะไม่ไหวแล้วจ้า อย่ามีสี่ปุ่มนะจ้า เฮ้ย กำเดาไหลเปล่าเนี่ยตัวเรา เอาแม่งสูดไปแล้ว มันคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ นั่นอีธานเหรอ
This is Lieutenant Blake, Mister Mars.
นี่คือหมวดเบค คุณ
Could you please tell him what happened?
มา ช่วย บอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
It, it was this afternoon.
มันเกิด ขึ้นเมื่อวานเย็น
I went to the park with my son, Sean.
ผมอยู่กับ สวนสาธารณะกับ
We played together for a while,
ลูกผมชอนเราเล่นด้วยกัน สักพักแล้วเขา
and then he wanted to go on the carousel, so I put him on one of the wooden horses,
อยากจะ เอ้ยขึ้น ม้านั่น ผมก็เลยไปซื้อตั๋วให้
and when I turned back,
แล้วหันกลับมาชอนก็หายไปแล้ว
Sean had disappeared.
Exactly what time did you arrive at the park?
แล้วคุณมา เวลา
Try to remember exactly, Mister Mars.
คุณอยู่ ที่สวนสาธารณะเมื่อไหร่
Every detail can be important.
พยายามจำให้ดี ทุก
It must have been about
รายละเอียดทุกอย่างมีความสำคัญ ไอ้เฮียกี่โมงวะ
four fifteen.
อืมสี่โมง เย็นสิบห้าทีใช่ผม
Yeah, that's it, four fifteen. I remember exactly because I looked at the clock in the park when we arrived.
ผมจำได้เพราะผม มองที่นาฬิกาตอนที่เรามาถึงที่สวน สาธารณะ
What was your son wearing when he disappeared?
แล้วลูกชายคุณ
He was wearing a coat.
ใส่อะไรตอนเสียตอนหายไปเขาใส่ชุดไอเนี่ย
A beige coat.
สีเบจครับ
And a pair of pants.
แล้วก็ใส่กางเกง สี
Green pants.
สีเขียว
How could Sean have disappeared without you even noticing?
แล้ว ชอจะหายไปได้ไงโดยที่คุณ
Weren't you right by the carousel?
ไม่รู้เนี่ย คุณไม่ได้อยู่ข้างๆไอ้ม้าหมุนเหรอ
I...
จริงๆผมก็จำไม่ค่อยได้
I can't remember exactly. It all happened so fast.
มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
You say you took your son to the park after school.
คุณบอกว่า คุณพา ลูกชายคุณมาที่สวน
You didn't report him missing until eight fifteen.
หลังเลิกเลิกเรียน
Why did it take you so long to contact the police?
ทำไมใช้เวลานานกว่าจะติดต่อตำรวจเนี่ย
I searched the whole neighborhood for him.
ผมค้น
I, I thought he couldn't have gone far.
ผมนึกว่าเขาจะไปไม่ไกลหรอก
All right. That's all the questions I have for now.
เอาละ ก็ เราขอถามแค่ นี้กันนะคุณไปได้แล้วล่ะคุณมา
You're free to go, Mister Mars. We'll continue to look for Sean overnight.
เราจะตามหาชอนให้
We'll contact you if we have any more questions.
เราจะติดต่อคุณถ้าเรามีคำถามอื่นอีก
Do...
คุณคิด ว่า
Do you think the origami killer...
ออริกามินั่นจะ
Listen, your son's probably just run off and he'll turn up in a couple of hours.
ฟังนะ ลูกชาย คุณคงหนี ไปหรอก เดี๋ยวเขากลับมาได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงอะ
But what if it is the origami killer?
แต่ถ้าเป็นฝีมือของออริกามิล่ะ
Well, then we have about four days to find him alive.
งั้นเราก็มี เวลาแค่สี่วันก่อนที่หาเขาเป็นๆเจอนะ อ้าวเมียเราดิ
Did they find something?
เขาเจออะไรบ้างไหม
No,
ไม่ยังเถอะ
nothing yet, but they're gonna keep looking through the night.
เดี๋ยวเขาจะตามหาแน่ทั้งคืนเลย
Do they... do they think it's the origami killer?
นี่พวกเขาคิดว่าเป็นฝีมือของออริกามิเปล่า
It, it, it's still too early to say,
มันยัง เร็วเกินไปที่จะพูดอย่างนั้นนะ
but it is a possibility.
แต่มันเป็นไปได้อยู่
What happened to Ethan?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอีธาน
How could you lose Sean like that?
คุณทำให้ ชอนหายไปได้ไง
You should never have taken your eyes off him.
คุณไม่ ควร ห่างสายตาจากเขาไว้นะให้ตายเถอะ
I mean, for God's sake, how hard is it to keep your eye on a child in the park?
แค่ ดูแลลูกมันยาก แค่ไหนกัน
Why did you leave him, Ethan?
ทำไมถึงทิ้งเขาไว้ล่ะอีธานทำไมทิ้งอะไร
Why?
เล่า
Wasn't it enough losing Jason?
แค่เสียเจสันไม่ไม่พออีกเหรอ กล้าพูดนะ อุตส่าห์ลงไปช่วยทั้งทีแต่
Sorry.
เฮ้ยโทษทีนะ
It's not what I meant to say.
ไม่ได้ตั้งใจพูดอย่างนั้นนะ
I miss him so
ฉันคิดถึงลูกเหลือเกินอ่ะ วันอังคารสามทุ่มห้าสิบสองทียังอยู่วันอังคารเดือนเนี่ยอ๋อไม่เห็น
Good evening.
อยู่กับเจ้าที่เชล บี้ผม
Good evening to you, sir.
สายยันสวัสดิ์ครับสายยันหรือเปล่า <laughs> สวัสดีตอนคืนนั่นแหละเออเอ้าใครมาทิ้งเลี้ยวล่าแถวนี้วะเนี่ยเหยียบแม่งเลย
Store's empty.
อืม ร้านก็ว่างเปล่า
Guess it's that time of day.
ก็ คงจะปิดแล้วมั้ง
Well, it's a good time for a quiet little talk.
อืมได้เดินหน่อยก็ยังดี
Guy behind the counter? I gotta suppose that's him.
คนที่อยู่หลังเคาน์เตอร์นั่นน่าจะเป็นเขาแหละมาสืบสวนนะผมน่าจะเป็นเหยื่อของฆาตกรโอริกามินะผมไงโมชิโม ชิ
Can I help you, sir?
ให้ช่วยไหมครับ
Well, I hope so.
แน่นอน อยู่แล้วชื่อของผมคือสกอตเซลบี้เป็นนักสืบส่วน
My name's Scott Shelby. I'm a private detective.
ตัว
Uh, I'm investigating the case of the Origami Killer.
ผมมาสืบคดี ของฆาตกรโอริกามิ
I- I'd like to ask you a few questions.
ผมอยากถามคำถามคุณสักหน่อย
My son is dead,
ลูกชายผมตายแล้ว ครับคุณเชลบี้เหมือนกันเลยเว้ย
Mister Shelby. I have nothing more to say.
ผมไม่มีอะไรจะบอกอีกแล้วอ้าวช่วยชอว่ะแสดงว่า
The killer has kidnapped another victim,
เกี่ยวละ ฆาตกร
a ten-year-old boy.
ลักพาตัวเหยื่ออีกคนนึงแล้วเด็กสิบ ปีเหมือนลูกชายคุณเล
Like your son, Reza.
ซ่า
I have four days before we find
ผมมีสี่วันก่อนที่จะ เจอศพเขา
his body on a deserted stretch of wasteland.
นอนเน่า ตายอยู่ที่ไหนสักแห่ง
No one did anything
ไม่มี ใครช่วยลูกชายผมเลยนะไม่ใช่ตอนนี้ด้วย
to save my son. Now,
คุณช่วยจะ
would please to move along, sir.
ไป พ้นๆได้ไหมครับ
I also lost someone I love.
ผมเองก็เสียคนที่ ผมรักเหมือนกัน
I know what you're feeling.
Then you will understand
ผมรู้ดีว่าคุณรู้สึกไง แล้วคุณคงเข้า
that I do not wish to talk about it.
ใจดีสินะ ว่าผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนั้น ไปก็ได้
Oh, do you sell inhalers?
เออคุณขาย ที่สูดหายใจ
I'm all out.
ไหมเออเขาเรียกว่านะที่พ่นหายใจอ่ะ
At least I won't go away completely empty-handed.
ของผมจะหมด แล้วเนี่ย
In the back of the store, to the right.
อยู่หลังข้างนั่นครับไปทางขวาเลยเข้าใจนะ
Thanks.
Inhaler คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน เออเขาเรียกว่าที่พ่นปากอ่ะเขาเรียกยังไงวะ ผมก็เคยใช้นะแต่ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ
Good evening, sir.
สวัสดีตอนค่ำครับท่าน
Are
เออ คุณกำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่า
particular?
Give me what you got in the register.
เอาเงินมา เดี๋ยวนี้เลยนะ
Don't fucking try anything.
อย่าพยายามลองดีอะไรขาดล่ะ อ้าวไอ้นี่หา เรื่องนี่หว่า
Open the register, you dumb fuck. Put the money on the counter.
เปิดเครื่องคิดเงินสิ เอาเงินออกมาจากไอ้นั่นซะ อ้าวไอ้ควายเอ้ย
Shit, you deaf or what?
แม่งมีกล้อง วงจรปิดอยู่
Are you gonna open that fucking register or not?
นี่จะเปิดไหมเนี่ย
You do not have the right to steal that money from me.
คุณไม่มี สิทธิ์ที่จะขโมยเงิน ผมนะ
I have worked very hard to earn it.
ผมทำงานหนักอย่างมากเพื่อได้เงิน นะ
Cannot have it.
What did you say?
แกพูดว่าไงนะ
You're out of your fucking mind, man!
แกบ้าไปแล้วไง
You don't get it, do you? I'm gonna put the fucking bullet right between your eyes if you don't do what I say now!
แกไม่เข้าใจ ใช่ไหม ฉันจะไล่กระบาลหัวแก ซะ แต่ไปทำที่ฉันพูดอะ
Shall not be robbing my register, sir.
Don't turn around.
That money is mine.
อย่าหันมา อย่า หันมา
I ask you now to leave before it is too late.
รีบไปซะนี่แหละหาเรื่องผิดคนแล้วไอ้หนู ให้มันรู้ซะบ้างว่าร้านนี้ใครคุม
Thousand thank you, sir.
โอ้ยขอบคุณพัน ล้านเลยไม่ใช่
I don't know what would have happened
ขอบคุณพันเลย
if you had not been here.
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่อยู่นี่
This I didn't come by for nothing.
อย่างน้อยผมก็ไม่ได้มามือ เปล่า
Have a nice day.
ขอมีวันที่ดีครับ
When my boy,
ตอนที่ลูกของผมเลซ่าหายตัวไป
Reza, disappeared,
เขาได้รับข้อความ
I received a letter with a locker ticket inside.
จากล็อกเกอร์ ที่อยู่นั้นด้วย
Inside the locker, I found this box.
ในล็อกเกอร์นั้น ผมเจอกล่องนี้
I do not understand
ผมไม่เข้าใจว่ามัน หมายความว่าไง
what it means,
แต่ผมคิดว่ามัน เป็นข้อความจาก
but I think it must be a sort of message from the man who took my son from me.
จากคนที่ขโมย ลักพาตัวลูกชายผมไป
Can I?
เออผมขอดูได้ไหมอะไรอ่ะ ออริกามินี่
Please, take the box if it can be of any use to you at all.
ช่วย เอากล่องไปแล้ว ถ้ามันมีประโยชน์กับคุณนะ
It did not help me to save Reza,
มันไม่ได้ช่วยผมช่วยเลซ่าได้หรอก
but
แต่ บางทีมันจะช่วยเด็กคน
maybe it will help you find the other little boy.
อื่นได้นะ ช่วยเด็กคนน้อยคนนั้นได้ เออทำดีคนเขาก็ช่วยตามนะผม
Mister Shelby.
คุณเชลบี้ครับ อะไร ครับผมพระเอกเรื่องนี้เอง
I was beginning to think that there was no good to be found in this place. I can see now that I was wrong.
แต่ผมเห็นแล้วว่าผมคิดผิด